ฉันเป็นนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศ เดินทางผ่านห้วงเวลาและจักรวาลต่างๆ ครั้งนี้ฉันยังคงใช้เครื่องมือเดินทางข้ามเวลาเพื่อมายังโลกที่สวยงาม สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ดูแปลกประหลาดมาก แต่มีบุคลิกและพฤติกรรมที่มนุษย์คุ้นเคย ฉันกำลังเดินอยู่ในหมู่บ้าน และเห็นสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนหญิงชรานั่งอยู่ที่ทางเข้าประตูถือขวดแก้วไว้ ในมือฉันถามอย่างอยากรู้อยากเห็น คุณยายคุณถืออะไรอยู่ หญิงชรายิ้มและพูดว่านี่คือเพื่อนที่ดีของฉันขวดแก้วเราเดินด้วยกันมาหลายปี และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกประหลาดใจ เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าขวดแก้วจะเป็นทั้งเพื่อนและสหายได้ หญิงชราพูดต่อว่ารู้ไหมครั้งหนึ่งฉันกำลังเดินอยู่ในทุ่งพร้อมกับขวดแก้ว และมายังสถานที่แปลกๆฉันหาทางกลับบ้านไม่ได้ และรู้สึกกลัวมาก แต่เมื่อฉันถือขวดแก้วฉันรู้สึกมีพลังและกล้าหาญและในที่สุดก็กลับบ้านได้ หลังจากฟังคำพูดของหญิงชราฉันก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจถึงความสัมพันธ์ อันยอดเยี่ยมระหว่างสสารและสสาร เรื่องราวนี้เตือนใจฉันว่า แม้ในยามที่ฉันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้จักฉันก็สามารถหากำลังใจ และความเข้มแข็งได้ในทางโลกีเช่นเดียวกับหญิงชราที่ถือขวดแก้วฉันยังสามารถพึ่งพาความกล้าหาญและความอุตสาหะของฉันเพื่อเอาชนะความยากลำบากและบรรลุเป้าหมาย และความฝันของฉันขอบคุณที่รับชมฉันคือนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศหวังว่าจะได้พบคุณในเรื่องต่อไป